อืมร้อนนะมันเป็นไออ่ะมันเป็นไอแดดเหมือนแบบว่าเราเอาผ้าม่านลงมาแล้วใช่ปะเหมือนแดดมันร้อนเนาะไอมันก็เข้ามาเราก็กลัวไวน์เสียแล้วก็เปลี่ยนอย่างเช่นใบขาวอย่างเงี้ยถ้าได้รับแสงเยอะๆอย่างเงี้ยสีเขาจะเปลี่ยนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเต้นะครับ เป็นผู้จัดสเปคฟิล์มกรองแสงนะครับของ Solargard นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ EU WINE SHOP นะครับที่เขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหลังจากติดตั้งฟิล์มเสร็จแล้วนะครับ โจทย์ของลูกค้านะครับอุณหภูมิร้อนครับมาจากแสงแดดนะครับก็แสง ยู วี นะครับทำให้ไวน์นะครับมีการเสียรสชาติหรือสีเปลี่ยนนะให้คุณภาพของไวน์นะครับมัน drop ลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถแก้โจทย์นี้ได้นะครับด้วยฟิล์มกรองแสงของ Solargard นะครับ ทาง Solargard เลยแนะนำรุ่น Lx Series นะครับ Lx เจ็ดสิบ เป็นฟิล์มที่ใสและเย็นที่สุดในท้องตลาดในปัจจุบันนะครับ คุณสมบัติของฟิล์ม Solargard นะครับยังช่วยรักษาคุณภาพของไวน์ในร้านนะครับโดยเฉพาะไวน์ขาวนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ลูกค้าให้ความสำคัญนะครับก็คือจุดบริเวณ skylight บริเวณที่นั่งลูกค้านะครับ จากเดิมลูกค้าจะนั่งบริเวณนี้รู้สึกร้อนมากนะครับ ซึ่งโจทย์ของลูกค้าอยากได้ฟิล์มลดความร้อนที่ดีนะครับแล้วไม่มืดมากนะครับ แล้วยังเห็นทัศนียภาพบนท้องฟ้านะครับ เราจึงนำเสนอรุ่นฟิล์ม Slate สามสิบ นะครับ เป็นฟิล์มสะท้อนความร้อนที่ให้บรรยากาศแสงไม่มืดนะครับยังได้แสงธรรมชาติและลดความร้อนได้ดีนะครับ จึงเหมาะกับบริเวณที่เป็นโซนรับรองลูกค้าสำหรับคอไวน์นะครับ ยังไงก็ฝากฟิล์ม Solargard ไปด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจฟิล์มอาคารนะครับ ทักมาที่เพจ Solargard Thailand ได้เลยนะครับ